พูนป๊าดเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แซ่บๆ โลดมื้อนี้ พู้นแม่นครัวเฮาก็ได้ เพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ ไปหามื้อวานนี่ก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ
โดยทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวอินแล้วก็บ่าวคำคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่บ่คือเก่าสิเห็นกันพากันนั่งปอกหน่อไม้เนาะ
พอดีว่าทางสาวอินเพิ่นไปหาหน่อไม้มาแกงมื้อนี้ ไปกับไผก็
ไปกับหมู่เนาะ ไปกับหมู่ หมู่บ้านเดียวกันเนาะ พากันไปเลิกงานแล้วก็พากันไป เหลือใจว่าเนี่ยไปกับบ่าวคำบ่ได้พออันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยชวนหมู่ไปว่าไป พาไปหาหน่อไม้เฮา ก็เลยได้นี่ล่ะยุบหนึ่ง แล้วก็สิพากันแกงปันกันละพอดีก็ได้
แบ่งกันกินผู้ละถ้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้ละบ่วง
พอได้ซดผู้ละบ่วงสองบ่วง กินพอ
แม่น
ว่าอยากว่าซั่นซะเครื่องแกงก็บ่ได้ครบดอกพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น บ่ได้มีหยังเลย
มีแต่ผักคะกับอันยานางหน่อยนึง
ยานางก็ฮอดบ่10ใบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวอินตำเอา
เด้อ บ่คำสิเอาอันคุเครื่องนี่เด้มาให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน มีหยังแหน่บ่แล้ว แนมเบิ่งหน้าอันแม่ครัวก่อนนะ เป็นจั่งใดเฮ็ดแซ่บๆ เด้อว่ะ <laughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าเลิกการเลิกงานมาก็เลยอันทางสาวอินเพิ่นก็เลยไปหาหน่อไม้มาแกงก่อน เพิ่นว่าไปเมื่อวานนี้บ่ได้
แม่น เพราะว่าที่บ่ได้หำว่านี่ไปบ่ได้ถือเสียมเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันบ่มีเสียมหั้นนะ
มันหกใบมันปก แล้วก็มื้อนี้ไปล่ะถือเสียมก็เลยได้น้อยๆหนึ่งเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะ หมอคำเพิ่นก็จักว่าหยังได้ถามแต่ว่าเจ้าไปเอาไสวะ เจ้าไปหาทางใด
<laughs>
หาบ่อนเก่าบ่ หาบ่อนเฮาลงบ่เพิ่นว่า
มื้อวานนี้ก็ว่าไปอยู่มื้อวาน แต่ว่ามันบ่พ้อเนาะมื้อวานนี้
แม่น วานนี้บ่ได้ วานนี้เพราะว่าบ่ได้ถือเสียมเด้บ่คำ คันเฮาถือเสียมนี่ก็คือสิได้อยู่วานนี้นะ
แม่น ถ้าคลิปนี้ชมนำกันไปแบบยาวๆ เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะ อยู่นำกันไปแบบยาวๆ เลยคลิปนี้นะ ก็พากันปอกปอกปอกหน่อไม้ปอกไปเรื่อยๆพุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง จนปอกหน่อไม้แล้วพุ่นล่ะ
แม่น แล้วก็พู้นแหละเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมตอนนั้นบ่าวคำกับสาวอินแกงแล้ว แล้วก็เอามากินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้แหน่ ຈັ່ງໃດກໍມາກິນແກງໜໍ່ໄມ້ນຳກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແກງໜໍ່ໄມ້ຍາມແລງ.
แม่นเนาะ ได้บ่ได้ก็เบิ่งเอาสภาพสาวอินหัวฟูอยู่พ่อแม่พี่น้อง บ่ก็ <laughs> ปูปลาหน่อไม้มี ปลาหน่อไม้ที่แบบโตกอใดมันมีหนามนะ
ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ບ້ານນີ້
แม่น มันก็สิเกาะเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็ดึงโลด เกาะก็บ่ได้แบบ บ่แม่นว่าสิอยู่ปดได้ สาวอินก็ดึง
ເປັນຫຍັງຄືດຶງ ຄືບໍ່ປົດ?
ເອົາ ເຜື່ອຊິໄດ້ແໝເນາະ ພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຶງໄຄແນ່ແບບຫຼຸດປຸດ ຫຼືບໍ່ແມ່ນວ່າໜາມຫຼຸດແຕ່ຫົວນັ້ນນະ ที่เกาะผมเฮานี่พ่อแม่พี่น้องหลุดออก
<laughs>
<laughs> โอ้ย อันนี้ก็พากันปอก ปอก บ่าวคำเพิ่นก็ปอกซอยสาวอินอยู่ได้ เพิ่นว่าจั่งได้กินไว เพิ่นว่าจั่งได้แล้วไว
ปอกช่วยกันเนาะ
<laughs> แม่น มื้อนี้ก็บ่ได้ให้เพิ่นไปนำดอก มื้อนี้ให้เพิ่นเฝ้าห้องเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ຊ່ວຍເຂົາ ລາວກໍມີວຽກຢູ່ເດ້ ຊ່ວຍເຂົາລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ.
ບໍ່ ໂອ້ຍ ດີໆໆ มื้อนี้นะ
ຖ້າລູກຖ້າເມຍ.
โอ้ ดีแฮงดีมื้อนี้ ดี ปกติก็ดีอยู่แล้ว มื้อนี้แฮงดีแฮงอีหลี
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະເລີກງານມາກໍພາກັນຖ່າຍຄລິບແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນກະບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ ມີແຕ່ຖືວ່າຫາໂອກາດຍາກເດ້ ທີ່ວ່າເຮົາຊິໄດ້ອອກຂ້າງນອກ ຫຼືວ່າອອກໄປຖ່າຍຄລິບ.
แม่น เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่นบ่อยากให้ออกข้างนอกปานใด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่แบบเจ้านายอะ เพิ่นบ่อยากให้ออกดุปานใดข้างนอกอีก เพราะว่าเพิ่น จักสิว่าแนวใด มันเป็นกฎของเพิ่นบ่
แม่น เป็นกฎของเพิ่น
คันว่าอีกอย่างหนึ่ง คันว่าเฮาออกนี่ก็ เฮาว่าสิบ่ได้เงินในมื้อนั้น เฮาสิบ่ได้เฮ็ดงานเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อีกอย่างเฮาก็คิดไปคิดมาก็เลยแบบ คันบ่จำเป็นอีหลีก็บ่อยากออกเนาะ
ออกไปเนาะ
แม่น แต่ก็ได้ออกอยู่เดือนหนึ่งครั้ง เดือนละครั้งอะนะพ่อแม่พี่น้อง
เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่ง ว่าซั่นซะ แม่น ถ้าว่าได้ออกไปก็ต้องซื้อให้มันคุ้ม ให้มันครบเด้อพี่น้อง สิ่งที่ว่าเฮาอยากได้นะ
มีบ่บัดนี้
มีบ่ บ่ เพิ่นว่าออกไป
โอ้ มี บ่ เพิ่นว่าเงินเฮานี่มันสิมีพอให้ซื้อครบบ่
<laughs>
บ่เป็นหยังเนาะ อดไปนำกันนี่ล่ะ เฮาสู้ชนเอานี่แหละเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มีการอ้างอีกได้เพิ่นนะ
โตมันบักใหญ่ๆ หนึ่ง แต่ว่ามีเสียมมื้อวานเฮาไปก็บ่เสียเที่ยวดอกเนาะ
แม่น เขามีเสียมมื้อวานเฮาไปนี่ก็ว่าได้กินอยู่มื้อวานนี้นะ ป๊าด อันน่ะไปเห็นแต่บ่อนเพิ่นเอาเด้พ่อแม่พี่น้อง มีแต่
อีกอย่างก็มื้อวานนี่มีคนหาก่อนเด้
แม่น มีแต่อันใหญ่ๆ เด้เพิ่นเอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ยอดใหญ่ๆ ไปมื้อนี้บ่ทันเขาเอาเบิดแหนงนางมัน สาวอินก็ได้ คันว่ามีตลาดอยู่ใกล้นี่ สาวอินสิบ่ไปหาจั่งใดเนี่ย ซื้อเอาด้าม 40 บาท 50 บาทนี่ก็ถือว่าหลายแล้วเด้เนาะ แม่น แต่เก่าเฮาไปเฮ็ดงานบ่อนที่ ບ່ອນເຄີຍໄປນະ
รัชดานะพี่น้อง
แม่น
แม่นว่าถนนรัชดา
ແມ່ນ ຢູ່ຫ້ວຍຂວາງເນາະ.
ຫ້ວຍຂວາງ.
ໄປຕອນນັ້ນນະ ສາວອິນກັບບ່າວຄຳເຮັດງານຢູ່ຫ້ວຍຂວາງ ມັນກໍຊິສະບາຍແດ່ ເຮົາໄປຕະຫຼາດຫ້ວຍຂວາງ ກໍແບບ ໂອ້ ຂອງກິນຫຼາຍເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະດວກກວ່າຢູ່ພີ້ອີກ ແຕ່ວ່າມັນກະອີກຢ່າງກະຄົນລະມຸມຄົນລະຢ່າງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ພຸ້ນມັນຢູ່ໃນ
ເມືອງ.
ເມືອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນັ້ນມັນຢູ່ໃນກຸງເທບເດ້ນະ ວ່າແລ້ວກໍໄດ້.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາຢູ່ບ້ານນອກ ຄືບ້ານເຮົານີ້ ອັນນີ້
ຕ່າງຈັງຫວັດຢູ່ພີ້ ແມ່ນ.
ໄປຫາໄດ້ກໍໄດ້ກິນ.
ໄປຫາບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ແມ່ນ.
ຊື້ກໍຊື້ພວມໄດ້ກິນເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າຕົ້ນບໍ່ຊື້ກໍບໍ່ມີກິນເລີຍ.
ແມ່ນ ອີກຢ່າງຢູ່ພຸ້ນມັນສະບາຍແດ່ ຕະຫຼາດຕະລີມັນກໍຢູ່ໃກ້ ເຮົາຍ່າງໄປກໍໄດ້.
ແມ່ນ ຕະຫຼາດໃກ້ໆເນາະ. ຕະຫຼາດແບບເຂົາຊິເປີດແຕ່ຕອນແລງບໍ່ຊີ້ນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນເຊົ້າກໍມີຄືກັນ ເຂົາຂາຍຢູ່ຕາມຂ້າງທາງຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ມັນກໍສະດວກອີກຢ່າງໜຶ່ງ.
ຢາກໄກໆແດ່ກໍອັນຕະຫຼາດລົດໄຟຫັ້ນເດ້.
ແມ່ນ.
ອັນນັ້ນເຮົາໄປນະ ມີເຄື່ອງຫຍັງແຫຼະ
ຂອງກິນຫຼາຍ
ຂອງປ່າ.
ມີແຕ່ຂອງກິນບ້ານເຮົາເລີຍເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາມເຫັດປວກ ເຫັດລະໂງກນີ້ຄືມີເບິດ ເຫັດເຜິ້ງ ເຫັດຫຍັງຄືມີເບິດເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າສາວອິນບໍ່ເຄີຍໄປເດ້ ມີແຕ່ບ່າວຄຳເພິ່ນໄປສອງເທື່ອບໍ່?
ແມ່ນ ສອງເທື່ອ.
ບ່າວຄຳເພິ່ນ
ສອງເທື່ອ ສາມເທື່ອແລ້ວ.
ສາວອິນນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ໄປ ເພາະວ່າສາວອິນນະຕ້ອງເຮັດງານບໍ ບໍ່ແມ່ນ
ຊ່ວງນັ້ນບັດຖືທ້ອງແດ່
ສາວອິນຖືພາ ບໍ່ໄດ້ໄປນຳເພິ່ນ ເພິ່ນນະຊິໄດ້ໄປຢູ່ນະ ໃສ່ເພິ່ນໄປເອົາໝໍໃຫ້ເດ້. ເວົ້າໄປເວົ້າມາກໍນອກເລື່ອງແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເວົ້າໄດ້ຍາວຕິ.
ກັບມາເວົ້າເລື່ອງໜໍ່ໄມ້ຂອງເຮົາຕອນນີ້ ປອກໄປປອກມາກໍຊິແລ້ວແລ້ວເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນັ້ນນະ.
ກຽມເດ້ ກຽມຕົ້ມແລ້ວນະ.
ແມ່ນ. ໄປທາງໃດແລ້ວບໍ່ຄຳບາດນີ້?
ມາເບິ່ງກ້ອງເດ້ ຢ້ານມັນເດ້ງອອກຄືເມື່ອກ່ອນ.
ເພາະວ່າເຄີຍໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກເພິ່ນເປັນຫຍັງກ້ອງກໍໄດ້ ແບບມັນຄ້າຍໆວ່າມີ ມັນແຈ້ງເຕືອນມາແລ້ວມັນກໍເດ້ງອອກມາເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ກ້ອງມັນກໍບັນທຶກເອງມັນ
ແຕ່ວ່າໄດ້ໜ້ອຍເດ້ນະ. ກໍເລີຍແບບເພິ່ນກໍເລີຍທ່ຽວໄປເບິ່ງ.
ນີ້ກໍພາກໄປປະມານ 15 ນາທີດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ອີກໂຕຕໍ່ກັນເຮົາບໍ່ໄດ້ພາກດອກ.
ແມ່ນ ອ້າງອີກແລ້ວນະ ອ້າງຫຍັງນະ?
ຫຶ?
ມີການອ້າງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ຢູ່. ນີ້ເດ້ ນີ້ຂອງອັນນີ້
ນີ້
ຢານາງເນາະ.
ຢານາງທີ່ສາວອິນເວົ້ານະ ສາວອິນຕຳມາໄດ້ນີ້.
ຈະເອົາມາແຕ່ພຸ້ນບໍ່ ຫຼືວ່າ?
ແມ່ນ ເອົາມາແຕ່ຫ້ອງໝູ່ ໝູ່ເພິ່ນມີຕູ້ເຢັນເດ້ ໝູ່
ຄິດວ່າຢູ່ແຖວນີ້ຊຸມຊິມີຢານາງແທ້.
ບໍ່ມີໃດ ບໍ່ມີ.
ມີຜັກກະຖິນພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຜັກກະຖິນມາກິນກັບແກງໜໍ່ໄມ້.
ແລ້ວອີກ
ຫຼາຍ ຜັກກະຖິນນີ້ຄືວ່າຫຼາຍເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຜັກຂະກໍມີຢູ່.
ມີ.
ຖ້າວ່າເຮົາມີເຄື່ອງຄົບນີ້ ໂອ້ ຄືຊິຄັກເນາະ.
ແມ່ນຢູ່ ຄືຊິແຊບ.
ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ຄຳຄິດຮອດອັນແຕ່ເຂົ້າຫຸງເຂົ້າສວຍຫັ້ນນະ ຄັກ.
กินคักอันนะข้าวสวยนะกับแกงหน่อไม้เข้ากันเลย อยู่บ้านเฮาก็ <coughs> มันก็กินอีกแบบนึงเนาะพี่น้องเอ้ยมันก็กินแบบ คักแน่อยู่บ้านเฮา
แม่นเพราะว่ามีเครื่องครบเด้
เพราะว่าเฮามันขาดอีหยังเฮาก็ไปหามาใส่
แม่น
<laughs> อยู่พี่ มันยากเลยพี่น้องเอ้ย
คือว่าอะไรเนาะกินสมมีอะไรกินสมได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเว้ย บ่แบบบ่คาดหวังอะไรอิหยังหลายดอก
แม่น
<laughs> เพราะว่าของสดก็เฮาสิเอาไว้บ่ได้เด้เฮาบ่มีตู้เย็นบ่มีหยังเลย
ตู้ เย็นก็บ่มี
ว่าสิออกไปซื้อคือทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแนะนำมาซื้อกล่องโฟมเด้อสะอินบ่คำมาแช่ไว้แล้วก็ซื้อน้ำแข็งโอ้บ่ได้ออกทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
คันว่าได้ออกวันนี้ก็สิซื้ออยู่กล่องโฟมตัวน้อยๆนะพ่อแม่พี่น้องเพราะเราได้แช่ ผักแช่ ของกินเฮาเนาะ พอแบบเราได้กินมื้ออื่นแบบ หลายมื้ออยู่2มื้อ3มื้อก็ยังว่าไคแล้วแค่ซื้อน้ำก้อนนะเราก็เปลี่ยน
นี่เด้บรรยากาศอยู่ข้างนอกก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงประมาณ <coughs> โอ้ยไอขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย6 โมงแลง ก็พอดีสลัวๆเนาะพอดีว่า บรรยากาศก็อยากเย็นๆแน่ ผู้คนก็อยู่ห้องไผห้องลาวส่วนมากเนี่ยเขาสิออก อยู่หลังบ้านพุ่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แม่นเนาะหน้าบ้านสิบ่ได้ค่อยมีคนดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็เข้าห้องไผห้องมันหั้นน่ะ
แม่น <laughs> นี่เด้ อิหยังเด้สิเฮ็ดอิหยังเด้บัดนี้
เสร็จก่อนเพื่อนสุอินอาสิเอาหน่อไม้มาจักได้บัดนี้ ด้วยความที่ว่านางยาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเ
จืม หุกภาพอยู่เนาะ
ลิกงานมาก็คือแบบอุ้ย นะก็จักก็สิบ่ได้เฮ็ดบทใหญ่เลยเพราะว่าหน่อไม้มันน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่
เฮ็ดน้อยๆเอา เพิ่นน่ะ แต่ว่าทั้ง เขาไปหาแล้วคือได้หลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้หลายแฮงบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหาแนวใดแลมีแต่ยอดใหญ่ๆ
ส่ำนี้เนี่ยถือว่าใหญ่สุดในยามนี้เนาะ
แม่น
กระโตดมันอยู่เด้
จักหน่อยนี่ ฝนตกเลยได้นี่2-3เทื่อจักหน่อยมันออกนี่อ๋อ
ส่ำนี้นี่โอ้ยเฮาบ่แนมพุ่นแหละคันว่าออกยามออก
แม่นเฮายันเดือน6จักหน่อยเนาะ
ได้ยินทางเฒ่าแม่แล้วว่าโอ้ยอยู่บ้านเฮานี่พอได้กินอยู่ดอกดอกหน่อไม้ไผไหม้หน่อไม้ไผ่แล้วว่า ไผไหม้ได้เด้อเดี๋ยวนี้
จน มื้อเมื่อนี่ข้อยสิพาเจ้าไป
พี่ ลงทางนาไก่ไปเด้
โอ้ได้
ไม้ไผ่ไผไหม้
เนาะ ลงทางใดก็ได้เป็นคนมักกินหน่อไม้อยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นะ ยิงเขียวแฉกอยู่
<laughs> หมอคำเพิ่นซูมกล้องซูมแฮงอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตำหน้าสวินเลย
เบิ่งสีหน้าคนอยากกินแกงหน่อไม้แฮง
เป็นคนที่แบบ โดยเฉพาะสวินก็เป็นคนหน้าใหญ่อยู่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นยังบ่ซูมกล้องใกล้ๆก็เลยแบบว่าโอ้ยจมให้เพิ่นซูมหยังก็ได้กระโดดแท้ <laughs>
นี่แหละพี่น้องเนาะ อยู่ใช้ชีวิตอยู่ บ้านเพิ่น ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ เครื่องของเราก็ยังบ่ได้หลายปานใดดอก อยู่ไปเรื่อยๆมันอาจสิ มีเนาะพี่น้องเก็บนั่นเก็บนี่มาใส่ เทื่อเล็กเทื่อน้อย
เก็บหยังเลย
มันสิรกเองมัน
<laughs> ทุกอย่างเก็บมาไว้ในห้องติ แม่นพ่อแม่พี่น้องนี่ คือบ่คำว่าอยู่โดนมันก็สิหลายเองดอกเพราะว่าเฮาหาก็มาหรือว่าเฮาหาก็อยู่เนาะ ยังบ่ได้ครบเด้อพ่อแม่พี่น้องยังขาดมีดก็ยังบ่มีแล้วก็ มี ถังหรือว่าคุอะนะถังใส่น้ำคุใส่น้ำอะนะพ่อแม่พี่น้องก็ยังเนาะ
แต่ว่ามียังว่าเนาะถ้าว่าฝนตกเรายังว่าพอได้โต่งเนาะ
เพราะว่าไปบัดนี้ก็ยังสิซื้อ แม่นฝนตกยังว่าเราพอได้โต่งน้ำกินเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำฝนน่ะ สิ่งก็จัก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 ไปเรื่อยๆพุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักจนว่ามันแล้วแล้วก็สิมาเอาต้ม ต้มก็ต้มบ่โดนดอกประมาณ15นาทีนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันจืดไวอยู่หน่อไม้สด
เพราะว่า แม่นหน่อไม้ยามนี้มันจืดไวอยู่ ต้มไป จักจักไปบ่คำบ่ฮู้อยู่ไสเลยตอนนี้นะ <laughs> บ่ฮู้เพิ่นอยู่ไสเลยสิก็
สงสัยอยากแฮงเด้เนาะเบิ่งนี่เนาะ
แม่นก็คือแบบอยากยอมรับว่าเจ้าของอยากได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นคนที่มักกินแฮงแกงหน่อไม้คือพ่อแม่พี่น้องฮู้ล่ะเพราะว่าอยู่บ้านก็คือแบบเที่ยวแต่ไปจอบเอาหน่อไม้เฒ่าพ่อเพิ่นนั่นแหละ <laughs> เพียงแต่มาจอบเอาอยู่พุ่นล่ะ
เผลอๆบ่ฮอดทิศซำเดะปะทิศหนึ่งไปสองเทื่อ มันสิออก
เป็นคนที่แบบอยากกินหน่อไม้แฮงอะนะเป็นคนที่แบบ มักกินหน่อไม้กินคือบ่เบื่อเลยหน่อไม้ตำบักหุ่งนี่คือชวินกินบ่เบื่อเลยกินได้ตลอดเนาะ
แม่น นั่นแหละเนาะ
นี่แหละมาฮอดขั้นตอนต้มแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซึ่งก็ใส่ แป้งนัวเกลือน้ำตาลลงไปให้มันจืดไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่น
มันจืดไวบ่ จั่งใดก็คือเก่านั่นน่ะพี่น้องเนาะฝากแหน่เด้อเนาะแล้วก็ขอมุกขอบใจเนาะทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ทางบ่คำได้เอาคลิปที่ว่า ทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเห็นก็ คอมเมนต์เป็นห่วงก็ดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะที่มีอันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามา เอาบัดนี้คือสิได้จบแล้ว ป๊าดโธ่ ลึกแท้อันนี้บ่ ฮะ ชวนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้บ่กินน่ะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเนาะกินข้าวแลง จุ๊บมันยังไกลขนาดนั้น กินข้าวแลงแกงหน่อไม้
หน้าตาคนแกงหน่อไม้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ครบปานใดเนาะ
แม่นบ่มียานางบ่
ยานางมีอยู่แต่ว่า
ยานางหน่อยเดียว
ผักขะแยง
อืม
แล้วก็ผักกัน ขะแยะ
อืม
หมักอึหมักบวบหมักพริก ดิบ
อืม
เพิ่นว่าให้มันครบสูตรเด้
เมื่อบ้านจะกินไปแล้ว
<laughs> นี่เขากินตามมีตามเกิดเลยพี่น้องเลย
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเมนูนี้อยากข้าวแห้งเลย
มาบอกคำกันสิครับไปกินนี่กันเนาะ เปิดประตูไว้ก่อน ฮ้อนเพิ่นก็ฮ้อนแห้งขนาดพี่น้องเลย
ฮ้อนแห้งเลยพ่อแม่พี่น้องเลย แต่ว่าเบิ่งข่าวทางบ้านมาควันเขาได้มาเก็บตก
เนาะ
กินกับกระถินพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่
มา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 พี่น้องเลย กินข้าวนำกันเด้อ เดี๋ยวจะหน่อยสิไปเบิ่งกล้องทางนี้มันเด้งออก ว้าวจ้ะ เขาก็เหนียวให้เลย
ถ้ามีว่าสิแกงกินแห้ง ถ้ามีว่าสิแกงกินแห้ง มื้อเช้าเราจะแกงกินแห้ง ผักกาด
เอามาเป็นเจ้าขาวเลย เนาะ บ่เขา
มา
มา
แต่ว่าดูกมันโอเค
มันเสียรสชาติเด้ มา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 
กินข้าวกินน้ำแล้วว่าสิพากันไปโทรหาลูกชายเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ยังบ่ได้โทรหาเพิ่น แต่ว่ารับปลาเลย
นอนครับ
ปกติแต่ละมื้อเลิกงานก็สิโทรหาเพิ่นมื้อหนึ่งสองสามเทื่อ
กล้องก่อน โทรมาเพิ่นก็ บ่ได้สนหยัง
มันสนหยัง เห็นหน้าก็คิดฮอด คิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง คันอยู่บ้านหม้อเพิ่นว่าหม้อใหญ่หม้อกลางบ่ได้อิ่มเลยสองคนน่ะ อยู่พี้บ่วงหนึ่งก็ยอมกิน แม่นบ่ ประหยัดบ่
ประหยัด กินตามมี มีหน่อยก็กินหน่อย มีหลายก็กินหน่อยคือเก่า
เพราะว่ามันก็ตลาดใกล้กว่าของสดใกล้ ยังพอไหวคนเราหาซื้อได้แล้ว โลหนึ่งครึ่งโล มากินอยู่ แต่มันไกลเลย หากินเองแบบธรรมชาติ หาได้ก็ได้กิน หาบ่ได้ก็บ่ได้ หาบ่ได้ก็บ่ได้กิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี้พากันไปหาอยู่เนาะ แต่ว่า
บ่ได้
บ่ได้
มื้อนี้ไปอีก
วานนี้เฮามีเสียงเมื่อวาน
ได้กัน
แกงสดน้ำมันดิ มารอบนี้ทางเรานะพักมาปลูก
อันนี้พักเอา มันยังแห้งมาแล้ว
เผ็ด หมอหาเผ็ดก็เผ็ดดีเนาะ
ผักนี่มันก็แซ่บเลย บ่แซ่บเลย เผ็ดเลย
มันสิตกอีกจ้ะ
มีอะบ่ตกเนี่ย
โอ้ มาแต่พอคือว่าสัญญาณมันดีปานใดเนาะ เครื่องมันก็ เพราะว่าเขาเอากล้องหลังนะ ใช่
ย่านเป็นคือมื้อนั้นพี่น้อง
พากันเว้าแวะไป แท้กล้องมันเด้งออก ก็ว่าเสย
แล้วก็สิซื้ออ่าง นั่นถั่วนั่นแตงมาปลูก
หลักๆ ก็คือ
ผัก
ผ้า ผ้าถ้าบ่ได้ เราบ่ต้องซื้อเยอะ ซื้อผ้า ใส่ซะนี่ก็ได้นะ ผ้า มาพันมาไว้พัน พันนี้
นี่เอาไปกิน นี่บ่กล้ากินเจ้า
เดี๋ยวสิมีตัวมายืมมันอยู่เนี่ยเนาะ อันนั้นมี
ยืมหมู่ หมู่พายบ่กล้ายืม
เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กลางคืนมานี่อยากไอ ไอคอ
อยาก
แม่นยาไอ
แม่น
ยาแก้ปวด กับยาลดน้ำมูก ຈັ່ງຊື້ມາໃຫ້ມັນຄົບຊຸດ ດີໄວ້ ເພື່ອໄດ້ໄຂ້ໄດ້ໄອ ເພາະວ່າມັນໄກຕົວເມືອງ ໄກຮ້ານຄ້າ ຮ້ານຂາຍຢາກະບໍ່ມີກັນ. ຖ້າວ່າເປັນ ບໍ່ແນວມັນບໍ່ດີກະ ຖ້າວ່າເປັນໄຂ້ເປັນບໍ່ສະບາຍກະຍາກແດ່ເດ້ ຕ້ອງໄດ້ໂທເອົາລົດສາມລໍ້ເຂົາເຈົ້າມາພາໄປເນາະ. ໂອ້ ຖືວ່າສຸດຍອດແຮງຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຢູ່ໄກແຮງຂະໜາດ. ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ພາກັນເປີດປະຕູນັ່ງເຢັນດອກ ມີແຕ່ວ່າກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວກໍປິດປະຕູນີ້ ບ່າວຄຳເປີດ ພໍໄດ້ແຕ່ຖ່າຍຄລິບຊື່ໆນະ ເພາະມັນສຽງບໍ່ກ້ອງປານໃດ. ແຕ່ວ່າເຮົາຊິອັດມັນກະສຽງມັນຊິກ້ອງ. ຄ່ຳມາແລ້ວກໍຢູ່ຫ້ອງໃຜຫ້ອງລາວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຄົນນັ່ງຫຼິ້ນເຢັນດອກ. ວ່າຢາກແລ້ວບໍ່? ຕອນມັນຢາກແລ້ວມືລາວໄປເດ້.
ມັນຢາກເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄິດເຫັນເດ້ ເຫັນໝູ່ຂ້າງຫ້ອງເພິ່ນແກງເດ້ ເພິ່ນປຸງອອກມາແລ້ວ ເພິ່ນແກງ ໂອ້ຍ ໄດ້ກິນຄືຊິມີແຮງ. ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານນະ ຊິກິນແລ້ວ ທິດໜຶ່ງສອງສາມເທື່ອພຸ້ນເດ້. ອອກໄປຫາຢູ່ພຸ້ນລະ ນາ.
ເຜັດ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຄືຂ້າງລ່າງເນາະ ຂ້າງລ່າງເປັນສຽງຕູ້ເດ້ ບຶ້ມບຶ້ມ ບຶ້ມ ບໍ່ໄດ້ເກງໃຈໃຜ ພໍເປີດເນາະ ຢູ່ກັນເອງເນາະ ແບບຖືກຕ້ອງກັນ.
ຊິເກງໃຈໃຜ.
ເອົາເພື່ອນລູກເມຍເຂົາກໍມີກັນ ຜູ້ມີເມຍກໍມີກັນ. ຫາກິນເຫຼົ້າກິນເບຍກິນເນາະ.
มีบ่ตอนนี้ เขาบ่มาก็อยากกินข้าวเนาะ อ๋อ ข้าวเย็นพี่น้อง เต็มกระติกเอาอีกบ่นะ
เออ เป็นทาง
มันไม่ใช่
ยัง
ถ้าว่าบ่กินบัดนอนบ่หลับบัด <laughs> ข้าว สำคัญแต่ สำคัญแต่ข้าว ให้เจ้าเลือก ระหว่างเงินกับข้าว เจ้าสิเลือกเอานะ
บ่จอง
บ่ให้เลือกเอานะ
เลือกเงิน ถ้ามีเงินเราก็จะไปซื้อเอาเขา
บ่สิเอานะ ข้อยให้เจ้าเลือกเงินกับข้าว
เลือกเงิน คันเรามีเงิน
เลือกอย่างหนึ่งบ่ได้อย่างหนึ่ง
ก็เลือกเงิน ถ้าว่ามีเงินเราก็ไปซื้อเอาเขา เราอยากหยังเราก็ซื้อกิน
สิซื้อข้าว
ตำอันนั้นเด้เนาะ หัวสิไค
นะ อยากไปเรื่อยๆ อายุบ่ยังบ่มี
บ่มีอยู่ สิขอนำเขา
โอ้ย
จังมือ ตำแบบนี้ก็แม่
อีโลเขา เขาเต็มติดนะ ข้าวเย็น ข้าวอุ่นกินพี่น้องเลย ว่าตอนเช้าบ่ได้กินข้าวเลย ตื่นมาก็พากันย่างไปตอกบัตรก็ไปเวียกไผเวียกลาว แยกย้ายกัน ตอนเที่ยงจะได้เข้าหากัน มันลอยไป
บางครั้งเพิ่นมีพิรุธ
พิรุธจ้ะเนาะ แต่ถ้าว่าสิไปก็ถ้ามีชวนกันไป มีคนชวนเนาะ โอ้ย เอา ก็สิจบคลิปแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ถือว่าโดนพอสมควรอยู่เด้นี่ ต่อจากกันคลิปตอนที่ว่าสาวอินเพิ่นปอกหน่อไม้หั่น แล้วก็คลิปนี้เนาะ คลิปตัวนั้นบ่คำ พากย์เสียงเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวคำ แล้วก็สาวอิน พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง ให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกัน ถ้าหากว่าคำเว้าคำจาเนาะ หรือว่าเฮ็ดอีหยังอีหยังบ่ถืกอกถืกใจ ก็บ่าวคำก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่ามันได้ยินหรือว่าบ่ได้ยินก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเอ้ย เอา โอเคเนาะ จั่งใดก็ เอา กินอย่างเดียวบ่ <laughs> คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณเนาะ ทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามากดติดตามและก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวคำเนาะ กับสาวอิน จั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ ท้ายนี้เนาะ บ่าวคำกับสาวอินก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย